ฟังนะโยม ผู้ให้ทานบ่อยๆ ย่อมมีฤทธิ์บันดาลในที่ทุกสถาน แม้นเทวดาที่เรามองไม่เห็น ก็มีความเคารพรัก ไปสู่สถานที่ใด ไม่มีความอดอยากขาดแคลน ด้วยอานิสงส์แห่งการให้ทานนั้นเอง